สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะป้าย่าจะพามาทำเมนูอาหารเช้าง่ายๆนะคะ โดยที่ป้าย่าจะทาเนยถั่วและช็อกโกแลตนะคะ บนขนมปังนะคะ ตามที่ต้องการเลยนะคะ ขนาดตามที่ต้องการเลยนะคะ หลังจากนั้นป้าย่าก็จะท็อปปิ้งด้วยสตรอเบอรี่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะตระกูลเบอร์รี่กำลังออกมาเยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่นะคะ ก็เริ่มออกมาวางขายเยอะแยะแล้วนะคะ ป้าย่าก็เลยเอามาทำเป็นอาหารเช้าง่ายๆให้ทุกคนดูค่ะ สตรอเบอรี่นะคะมีประโยชน์มากมายนะคะ ช่วยต้านอนุมูลอิสระนะ แล้วก็ช่วยในการมองเห็น ช่วยต้านมะเร็ง ช่วยลดริ้วรอย ช่วยกำจัดคอเลสเตอรอลตัวร้ายด้วยนะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ฝานแผ่นบางๆโปะลงไปบน เอ่อ เนยถั่วนะคะ เป็นท็อปปิ้งสตรอเบอรี่นะคะ ตามที่ต้องการได้เลยค่ะ ใครชอบกินเยอะก็ใส่เยอะๆลงไปพูนๆเลยนะคะ รับรองอร่อยค่ะ ส่วนตัวเจ้าบลูเบอร์รี่นะจ๊ะ บลูเบอร์รี่เนี่ยมีประโยชน์มากมายเหมือนกันนะ เขาอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระเหมือนกัน ชะลอเซลล์มะเร็ง ช่วยลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดี อันนี้ น่าจะจริงนะ ป้าย่าก็น้ำหนักลดอยู่นะคะ ช่วยบำรุงสมอง ช่วยย่อยอาหารและระบบขับถ่ายดี ช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยบำรุงเลือด บำรุงผิวพรรณนะคะ โห ประโยชน์มากมายเลยนะคะ ตระกูลเบอร์รี่เนาะ ส่วนสนนราคานะคะ กล่องครึ่งโลเนี่ยป้าย่าซื้อมาที่ ห้าสิบ โครนนะคะ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทเนาะ ประมาณนี้จ้ะ กำลังน่ากินนะคะ ไม่แพงนะ ลูกใหญ่ๆด้วย อืม มาค่ะทุกคน ขอกาแฟสักแก้วหนึ่ง อร่อยเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฮาเดบรา อลาสแมน